บนเลนส์ Progressive มองไกลและมองใกล้ต่างกันยังไง เรามาดูกันนะครับ ก่อนที่ใช้งานเลนส์ Progressive นะครับ เรามาทำความเข้าใจกับพื้นที่การใช้งานที่มีทั้งหมดบนเลนส์ Progressive กันก่อนครับ ถ้าหากเราอยากจะใช้เลนส์ Progressive คู่นี้สำหรับการมองไกล เราสามารถมองตรงๆได้เลยครับ พื้นที่บริเวณส่วนบนของเลนส์ Progressive จะเป็นพื้นที่สำหรับการใช้งานระยะไกลครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากใช้งานบริเวณที่เป็นระยะกลางหรือคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถเหลือบตาลงมาเล็กน้อยครับ พื้นที่ตรงส่วนกลางของเลนส์ Progressive เป็นพื้นที่สำหรับการใช้งานระยะกลางครับ ถ้าหากว่าอยากอ่านหนังสือนะครับ ก้มหน้าลงมาเล็กน้อยพร้อมกับเหลือบตาลงมาข้างล่างครับ พื้นที่ตรงโซนด้านล่างของเลนส์จะใช้สำหรับการใช้งานระยะใกล้ครับ ถ้าหากว่าเราเหลือบตาไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ เราก็จะไปเจอโซนบริเวณที่เราเรียกว่าภาพล้มหรือภาพบิดเบือนนะครับ บริเวณนี้เราจะได้ความคมชัดที่น้อยกว่าโซนบริเวณอื่น และเกิดความไม่สบายตาเกิดขึ้นครับ ถึงแม้ว่าบนเลนส์ Progressive จะมีหลายโซนนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะ Hoya Lifestyle สี่ มี ทรี ดี Binocular Vision จะช่วยให้คุณปรับตัวกับเลนส์ Progressive ได้ง่ายขึ้นครับ
Every damn day I'm hustling. Don't drink no still, mine's bubbling.